สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะประเทศไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษาค่ะ กระทรวงศึกษาธิการมูลนิธิสอวนและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประกาศความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ไอ จี โอ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีเยาวชนจากทั่วโลกกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมการแข่งขันและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านภูมิศาสตร์ ดร.สุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หรือสอวน และภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยมีเป้าหมายเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา และเพื่อยกระดับศักยภาพด้านภูมิศาสตร์ของประเทศไทยสู่เวทีสากลค่ะ
คือในการจัดการแข่งขัน ภูมิศาสตร์โอลิมปิกในครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าครั้งนี้ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยเรามีความพิเศษตรงที่ว่าเราจัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนื่องในโอกาสที่ ทรงครบรอบ เจ็ดสิบ พรรษาด้วยนะครับที่ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาโดยเฉพาะในในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับก็ประเทศไทยเราเลยได้รับโอกาสในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งก็มีในส่วนของสวน ก็ในส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นเจ้าภาพหลักในในการดำเนินการแข่งขันในครั้งนี้นะครับให้ เกิดความหลากหลายในในเรื่องของการแข่งขันโดยเฉพาะภูมิศาสตร์เนี่ยให้ยกระดับ ขึ้นสู่ระดับนานาชาตินะครับซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมี ประเทศต่างๆเข้าร่วมอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะครับมี ทีมที่เข้าร่วมมีนักเรียนที่เข้าร่วมอยู่ประมาณสักสองร้อยสิบสองคนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ที่ทางคณะผู้จัดนะครับโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเป็นผู้ดำเนินการในการ ดำเนินการนะครับ
ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา รองประธานมูลนิธิสอวนได้กล่าวว่า นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศและเป็นเวทีสำคัญในการแสดงความสามารถของเยาวชนไทย พร้อมทั้งเป็นการสืบสานพระราชดำริขององค์ประธานมูลนิธิสอวน ที่ทรงสนับสนุนให้เยาวชนไทยก้าวสู่เวทีวิชาการระดับโลกอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลนิธิสอวน ได้จัดตั้งศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกทั่วประเทศ และสนับสนุนการฝึกอบรมครูและนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เยาวชนไทยคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกมาทุกปี โดยในปีล่าสุดยังเป็นครั้งแรกที่นักเรียนหญิงไทยคว้าเหรียญทองลำดับที่หนึ่งได้สำเร็จ ทางด้านศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวถึงการเป็นเจ้าภาพหลักของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่า สะท้อนถึงความพร้อมและศักยภาพของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติ ทั้งในด้านวิชาการ เทคโนโลยี และระบบสนับสนุนที่ครบครัน โดยหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงคุณภาพทางวิชาการได้แก่ การที่ คิว เอส World University Ranking by Subject สองพันยี่สิบห้า ได้จัดอันดับให้จุฬาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย และอันดับสี่ของอาเซียน ในกลุ่มสาขา Art and Humanities ซึ่งรวมถึงด้านภูมิศาสตร์ที่จุฬาพร้อมที่จะแบ่งปันองค์ความรู้นั้นกับเยาวชนจากทั่วโลก ผ่านเวทีภูมิศาสตร์โอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้น
งานนะครับการจัดการการดำเนินการนะครับการแสดงถึงการแข่งขันและที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นแปลว่าเรามีพัฒนาการนะครับต้องทำให้ทั่วโลกตระหนักนี่คือครั้งการจัดงานที่ดีที่สุดเท่าที่การแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกเท่าที่เคยจัดมานะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดณหอประชุมใหญ่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ